สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tatonk Speed ครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ อาจยังไม่ทราบนะครับว่าจะดูยังไงจานไฟลิ่มตรงลิ่มเฉียงนะครับ เพราะดูจากคอยนะครับ จะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นคอยลิ่มเฉียงนะครับ ตัวเลขจะเขียนว่า 9,300 RPM นะครับ เดี๋ยวผมขีดตรงกลางไว้แบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดจานไฟออกมาดูนะครับ จะเรียกว่าโม่ไฟหรือว่าใบพัดก็ได้นะครับ สังเกตที่แถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ แถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ แล้วสังเกตที่ลูกสูบนะครับ เราเลื่อนจานไฟไปนะครับ ให้ลูกสูบขึ้นบนสุดครับ แล้วก็มาดูที่แถบแม่เหล็กนะครับ ถ้าแถบแม่เหล็กอยู่ด้านข้างแบบนี้เรียกว่าจานไฟลิ่มเฉียงนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จานไฟลิ่มเฉียง ส่วนคอยไฟลิ่มตรงจะมีเลข 5.1 บางตัวมีเลขด้านนอก บางตัวมีด้านใน บางตัวไม่มีเลขด้านนอกนะครับ แต่มีด้านในครับ ถ้าแถบแม่เหล็กอยู่ตรงกลาง ลูกสูบอยู่บนสุด แถบแม่เหล็กอยู่ตรงกลางนะครับ ลูกสูบอยู่บนสุด เรียกว่าจานไฟลิ่มตรงครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook Tatonk Speed เพจ Scooter DIY Thailand by Tatonk Speed นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ